สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม เพื่อนๆอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับ ชีวิตคือการเดินทางและการเดินทางมันก็มีชีวิตนะครับ ในคลิปนี้ครับเราเดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย และเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปที่โรงแรม เอยู เพลส เราจะมาแนะนำโรงแรม เอยู เพลส ครับ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นั้นอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลข 201 ใกล้กับราชภัฏเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโรงแรมกันเลยครับว่าโรงแรมแห่งนี้นั้นน่าพักหรือไม่ถ่ายทำไว้ เพื่อที่เพื่อนๆเดินทางมาจังหวัดเลยจะได้เป็นข้อมูลนะครับ ไปชมโรงแรมกันครับ
บรรยากาศในโรงแรม AU นะครับ AU Place มีสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ AU Coffee ราคาห้องมีเรทเท่าไหร่บ้างนะครับตอนนี้
ของคุณผู้ชายได้890รวมอาหารเช้าค่ะ
890 ใช่ไหมครับนี่ครับมีอะไรบ้างนะครับฟิตเนสห้องน้ำห้องอาหารห้องสัมมนา ก็จะเป็นทางเดินห้องอาหารนะครับทางเดินไปห้องอาหาร เดี๋ยวตอนเช้าก็จะพาไปดูห้องอาหารครับนี่นะครับบรรยากาศด้านหน้าห้องพัก ก็จะมีรูปนะครับอย่างตรงนี้อ่างเก็บน้ำหมานตอนบนอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ มีรูปสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลยอยู่หน้าห้องนะฮะดูตรงนี้ดอกเมเปิ้ลแดงนะครับอยู่นู่นนะฮะภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ หน้าห้องก็จะมีติดรูปนี่ครับตรงนี้วัดปู่ทรงธรรมวัดพระธาตุสัจจะอำเภอท่าลี่นะครับพญานาคสวยนะฮะนะครับตรงนี้อำเภอนาแห้วน่าไปเที่ยวนะครับเป็นหมู่บ้านที่เห็นว่าน่าจะติดกับสป.ลาวนะครับบ้านนี้ ไปเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับบรรยากาศดีมากนี่ภูบ่อบิดนะครับตรงนี้เดินขึ้นไปได้แต่ว่าช่วงนี้ปิดอยู่ครับเพื่อนๆนะปิดปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เมื่อสักครู่นะครับเป็นภาพที่ติดไว้ในแต่ละหน้าห้อง ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตัวจังหวัดเลยครับ ขณะนี้นำเพื่อนๆเข้ามาในห้องพักนะครับ ห้องดูสะอาดสะอ้านครับตกแต่งโทนสีขาว บริเวณที่เห็นอยู่ขณะนี้คือเตียงนอนครับ แล้วก็มีโซฟานั่งเล่นครับ หันหน้าเข้าหาทีวี บนหัวเตียงนะครับ มีรูปดอกไม้ นี่ครับเตียงนอน เตียงขนาดนี้นะครับ มีโซฟาให้นั่งครับ เป็นห้องที่มีระเบียงด้วยนะครับ ตู้เย็นขนาดกลาง ตรงนั้นเป็นประตูห้องน้ำนะครับ แล้วก็นี่คือมุมทีวีครับเพื่อนๆ มีที่แขวนหนังสือพิมพ์ไม่ใช่ครับที่ตาก ผ้าเช็ดตัวนะครับ ตรงนี้คือระเบียงนะครับชั้น2เพื่อนๆฮะโรงแรมมี3ชั้นไม่มีลิฟต์นะครับ นี่คือระเบียงนะครับ ไว้สำหรับมานั่งฟังเสียงนกเสียงกาพักผ่อนหย่อนใจครับที่ระเบียงก็จะมีต้นไม้ให้ด้วย และเป็นโรงแรมที่มีขนาดกว้างนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ รอบๆโรงแรมครับสามารถที่จะวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะ นี่คือพื้นที่ด้านหลังโรงแรมนะครับ มีน้ำฟรี2ขวดน้ำสิงแล้วก็มีกาแฟให้ครับแต่ในตู้เย็นไม่ได้มีเครื่องดื่มชนิดอื่นนะครับ ตู้เย็นนี้ขนาดกลางแช่ของได้หลายอย่างเลยนะครับ ห้องน้ำครับแยกเปียกแห้ง นะครับมี กระจกกั้นนะครับเปียกและแห้งแล้วก็มี ครีมอาบน้ำยาสระผมครับ ห้องสุขาอยู่ตรงนี้ นะครับ และนี่ก็คือรวมๆของโรงแรม AU Place พรุ่งนี้นั้นจะพาไปรับชมบรรยากาศ ทั่วๆไปของโรงแรมนะครับที่โรงแรมมีสระว่ายน้ำมีร้านกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้านะครับ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆนั้น ชอบดูนะครับเบอร์โทรโรงแรมนะครับแล้วก็ Facebook โรงแรมก็คือตามหน้าจอที่เห็นขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆก็โทรมาสอบถามราคาโทรมาจองห้องว่างได้นะครับถ้าเกิดมาเที่ยวจังหวัดเลย จังหวัดเลยมีอะไรเที่ยวโอ้โหพูดคงไม่จบในคลิปนี้นะครับมันเยอะมากเชียงคาน ภูทอกภูเรือ เยอะแยะครับภูผาม่านนั่นคือขอนแก่นนะครับใกล้ๆเลยก็ ภูกระดึงโอ้โหเยอะจริงครับที่เที่ยวจังหวัดเลยเป็น จังหวัดท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับไม่แพ้จังหวัดใดๆเลยแหละ นะครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากันครับ
บรรยากาศยามเช้าครับที่โรงแรม เอยู เพลส นะครับ นี่คือสวนหน้าห้องอาหารนะครับ แล้วก็นี่คือห้องรับประทานอาหารครับ นี่เป็นกะเพรา
หากวันไหนมีห้องพักเยอะนะครับ ทางโรงแรมก็จะจัดเลี้ยงด้วยบุฟเฟ่ครับ มีกับข้าวหลายชนิดครับ เมื่อกี้ก็เป็นกระเพรา นี่ครับผัดไข่นะครับ ผัดหน่อไม้ แต่หากวันไหนถ้ามีลูกค้าน้อยนะครับ เขาก็จะทำเป็น à la carte หรือว่า อาหารให้เราสั่งนะครับ ตามสั่งข้าวผัดกะเพรา นะครับข้าวต้มไข่กระทะประมาณนี้ครับ อาหารที่นี่ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับ วันนี้ลูกค้าเขาพักเยอะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ครับ ส่วนวันอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าน้อย
นี่อาหารเช้าที่โรงแรมนั้นเป็นอาราเล่นะครับ
ก็จะเป็นตามสั่งครับ
อะไรครับ
à la carte à la carte นะฮะ ไม่ใช่อาราเล่นะครับ
อะไรคาดอ นัดก็เดียวละ
มีข้าวต้มนะ เลือกได้ครับมีข้าวผัด เรากินเลยฮะ มี
มีการเบรกฟาสต์ครับ
ผมอยู่ 7 วันนะครับ เจอบุฟเฟ่อยู่
ผัดนะฮะ
1 วันครับ นอกนั้นก็เป็นตามสั่ง
เลือกได้ 3อย่างนะต่อห้องนะครับห้องพัก
นี่ครับข้าวต้มร้อนๆครับ
2อย่างก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ แล้วมีไข่กระทะด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะมีเสียงนกเสียงอะไรคล้ายๆรีสอร์ทนะครับแล้ว
กะเพราที่นี่อร่อยมากนะครับ ผัดได้แห้งแล้วก็รสชาติจัดจ้านนะครับ ข้าวผัดก็ใช้ได้ครับ ตอนเย็นครับด้านหลังโรงแรมก็จะมีเต็นท์นะครับ
ร้อนๆนะครับ
บรรยากาศคล้ายๆแคมปิ้งให้นั่งครับเพื่อนๆฮะ
เพื่อนๆครับที่ เอยู เพลส นะครับโรงแรม เอยู เพลส ด้านหลังโรงแรม เขาจัดบรรยากาศสวนคล้ายๆสไตล์แคมปิ้งนะครับมานั่งเล่น หย่อนใจ ได้นะครับเนี่ยใต้ต้น จามจุรี มีน้ำตกแล้วก็มีสไตล์แคมปิ้งครับมีเก้าอี้ให้นั่งโต๊ะให้นั่งนะครับ หลังจากเลิกงานผมก็มานั่งครับหย่อนใจที่นี่นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศสวนแคมปิ้งครับ บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ผมจะทิ้งบรรยากาศสุดท้ายนั้นไปนะครับ แล้วก็จบคลิปนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ